สวัสดีครับ คลิปนี้พูดถึงเรื่องของ Windows 11 เกี่ยวกับการลืมรหัสเข้าสู่ Windows 11 ที่เป็นแบบ PIN หรือ Microsoft Account ถ้าใครใช้แบบ PIN จะไม่มีวิธีการแก้ไขด้วยโปรแกรมหรืออื่น เพราะว่าใครที่ลงชื่อเข้าสู่ Windows แบบ PIN เนี่ยจะเป็นเหมือน Microsoft Account นะฮะคุณต้องกดตรงนี้เท่านั้นนะฮะคือ I forgot my PIN ตรงนี้คุณจำเป็นต้องเข้าสู่ระบบของ Microsoft Account ที่คุณเคยเข้าสู่ระบบเอาไว้นะฮะก็คือเป็นบัญชีของ Microsoft Account นั่นเองนะฮะให้คุณลงชื่อจะเป็นเหมือนกับรหัสผ่านอีเมลนะฮะหลังจากใส่รหัสผ่านแล้วทาง Windows เขาจะให้เรา Verify ก็คือเลือกการยืนยันบัญชีของเราอาจจะเป็นเบอร์โทรหรืออีเมลสำรองที่เราเคยใส่เอาไว้ ในที่นี้ผมมีแค่อีเมลสำรองผมก็เลือกเป็นอีเมลสำรอง จากนั้นให้คุณพิมพ์อีเมลสำรองหรือเบอร์โทรสำรองที่คุณเลือกนะฮะแบบเต็มๆนะฮะมันจะขึ้นไกด์ให้เฉยแต่คุณต้องพิมพ์แบบเต็มๆนะครับเมื่อคุณพิมพ์เสร็จแล้วนะครับให้กด send code นะครับมันจะส่งโค้ดไปที่อีเมลที่เราพิมพ์นะฮะจากนั้นให้คุณเข้าไปเช็คเมลนะครับที่เป็นเมลของอีเมลสำรอง หรือถ้าใครเป็นโทรศัพท์ก็จะเป็น SMS ส่งเข้ามานะครับจะได้รหัสรักษาความปลอดภัยลักษณะแบบนี้นะฮะก็เอารหัสรักษาความปลอดภัยที่ได้มานะมาใส่ตรงนี้นะฮะหลังจากใส่แล้วให้กด Verify ตรงนี้ครับถ้ารหัสคุณถูกต้องนะครับมันก็จะขึ้นหน้าต่างให้คุณ Reset PIN นะครับให้กด Continue จากนั้นให้คุณตั้ง PIN ใหม่ครับ และตอบโอเค ระบบก็จะพาคุณเข้าสู่ Windows ได้ทันทีครับ เวลาคุณจะเข้าสู่ระบบครั้งต่อไป ก็ให้ใช้ PIN ที่คุณเพิ่งตั้งเมื่อกี้ครับในการเข้าสู่ระบบใหม่ ก็จะสามารถเข้าสู่ Windows ได้ปกติครับ อันนี้คือวิธีการกู้รหัสผ่านแบบ PIN สำหรับการเข้าถึง Windows 11 นะฮะ คือวิธีมันค่อนข้างที่จะยุ่งยากไปสักหน่อยนะครับ เพราะว่าใช้แค่ Microsoft Account ของเราอย่างเดียวไม่พอนะฮะ ยังต้องใช้อีเมลสำรอง หรือเบอร์โทรศัพท์ที่เราเคยผูกไว้กับบัญชีในการ Verify อีกหนึ่งครั้ง ถึงจะสามารถ Reset PIN ได้ อันนี้จะเป็นขั้นตอนหากคุณลืมรหัส PIN แบบ Microsoft Account จะทำแบบนี้เท่านั้นสำหรับคนที่พยายามทุกอย่างแล้ว แต่ยังไม่สามารถที่จะเข้าสู่ Windows ได้ เพราะว่าอาจจะลืมรหัสผ่านของอีเมล หรือลืมรหัสผ่านของอีเมลสำรอง หรือไม่มีเบอร์โทรสำรองทำทุกอย่างแล้วกู้ไม่ได้ จะต้องทำแบบไหน จริงๆ ผมลองคิดดูแล้วนะฮะ มันมีวิธีในการทำได้ คือให้คุณ add user เข้าไปใหม่นะฮะ คือเพิ่ม user เข้าไปใหม่ แล้วก็เข้าสู่ Windows ด้วย user ใหม่ แล้วไปดึงข้อมูลจาก user เก่าออกมาใช้ ก็คือ user เก่าจะใช้ไม่ได้นั่นแหละ แต่ว่าให้กำหนด user ใหม่ขึ้นมา แล้วก็มีการดึงข้อมูลจาก user เก่าขึ้นมา ถ้าคุณอยากจะใช้ Windows นี้อยู่โดยที่ไม่อยากลง Windows ใหม่ เพราะว่าอาจจะมีข้อมูลอยู่หรืออะไรก็ช่าง ที่คิดออกก็จะเป็นวิธีนี้เท่านั้น เดี๋ยวผมจะมีคลิปในลักษณะแบบนี้ไว้ที่ด้านล่าง description นะครับ จะเป็นคลิปที่สร้าง User ใหม่ขึ้นมา และใช้ User ใหม่ในการเข้าสู่คอมพิวเตอร์ และคุณอยากได้งานเก่าๆจาก User เก่าคุณก็โยนข้าม User มาเท่านั้นนะฮะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้คือสิ่งที่พอเป็นไปได้สำหรับคนที่ลืมรหัสผ่าน PIN ก็จะทำได้ประมาณนี้เท่าที่ผมคิดออกนะฮะ จะมีแค่นี้เท่านั้นเอง เพราะว่ารหัสผ่าน PIN เนี่ยมันต้องกู้ผ่าน Microsoft Account ต้องมีผ่านเน็ตผ่านอะไรพวกนี้มันจะยุ่งยากเพราะว่ามันจะใช้โปรแกรมอะไรแก้ไขไม่ได้เลยนะสร้าง User ขึ้นมาใหม่ดีกว่านะฮะแล้วก็เข้าสู่ระบบด้วย User ใหม่ และอยากได้งานอะไรก็ค่อยโยนเอาทีหลังนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ใครที่ติดปัญหา หรืออยากจะสอบถามเพิ่มเติมก็คอมเมนต์สอบถามกันที่ด้านล่างคลิป ถ้าผมว่าง หรืออาจจะมีคนมาช่วยตอบ ก็จะแก้ปัญหาให้คุณได้ คลิปนี้ก็ลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ชมคลิปเสร็จแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะครับ